ดูทั้งวันไม่มีเบื่อนะคะ สีขาวนี่ก็จะเห็นชัดเนาะแต่ทุกดอกเขาก็จะเยอะอย่างนี้หมดแหละ
สีขาวชอบชอบตอม
สีขาวมันจะมองเห็นไง ที่จริงดอกอื่นมันก็อยู่
นี่ไงสีสีชมพูนี่
อุ้ยอุ้ยมันจะกัดขาแม่ไหมเนี่ย มันเหมือนบินมาที่ขา อุ้ยอย่านะ
ขาได้ใหญ่ ขาใหญ่
อย่ากัดขาเขานะ ผึ้งจะต่อยขาเอาค่ะ เดินมาดุ่มๆ ผึ้งก็จะมาตอมที่ขานะขาหวานขนาดนั้นเหรอ อุ้ยดู อุ้ย พระอาทิตย์ยามเย็น จะหกโมงแล้ว เราก็จะไปเต้นแอโรบิก ก็จะมาหยุดอยู่แต่ตะแมงผึ้งนี่แหละ เยอะเหลือเกิน มุมไหนก็ได้หมดเลย ดูค่ะ โอ้ยหน่อเว้ยหน่อ เฮ้ยเขาบินมาตอมเราด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า อย่าตัวนี้ ตัวนี้มาตอมมือ มือไม่ได้หวานขนาดนั้น อย่านะ อย่านะ อย่าทำร้ายเขานะ เขาขอถ่ายรูปตัวเองนิดนึง อุ้ยเสียวมากตัวเมื่อกี้มาตอมมาเกาะตรงมือด้วย แต่เขาไม่กัดนะคะ เขาไม่ต่อย โอ้ยสักวันจะต้องเจอดีแน่ๆเลย มันปวดมากนะขอบอก อย่าทำร้ายกันนะครับ เขามาถ่ายรูปเฉยๆเขาไม่ได้ทำอะไรตัวเองเลย นี่ไง นี่ไง บินมาอีกเหรอ อุ้ย อุ้ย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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  สวัสดีค่ะ
โอ้ยังสวยเหมือนเดิมเลย
<laughs>
โอเค โอ้ยังหนุ่มยังสาวเลย
ขอบคุณค่ะ จะเคารพธงชาติแล้วอุ้ยตรงนู้นน่ะยาวไปค่ะ เยอะมาก ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วนะ